บอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
มันเหมือนกันเหรอ
มันเหมือนกันไหมทุกแผ่นอ่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหม
อ๋อไม่เหมือนหรอ
อ๋อใช่แต่ละใบไม่เหมือนกันครับไม่เหมือน เหมือนเหรอ
เหมือนเหมือนกันหมด
เขายังหาคาชาไม่เจอเลยอ่ะ
เขาชาไม่เจอจริง
ตะแคงตะแคง
หาคาชาไม่เจอจริงๆอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตะแคงตะแคง
อ๋อตะแค
คชาเป็นแนวทะแยงครับ
ง เราก็หาคาตรงกับนอนอย่างเดียวเลย
หายากนะเราอ่ะ
เออคาชาโอ้ยคาชาเป็นคนท่ายากว่ะขอโทษค่ะ
โอเค ไม่ทันแล้วครับของรางวัลผมไปอยู่นู่นแล้วครับ
เรา เราไม่รู้ว่าตะแคงได้ไง
พี่ทิพย์เพิ่งรู้ตัว
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับผมขอ
นัดนัดแบตหมด
แบตหมด
ขออนุญาตนะฮะระหว่างนี้กล้องแบตหมดเราก็จะชิวๆกันนะครับ
ไหนมิดอยู่ตรงไหนอ่ะ
มิดอยู่ตรงนี้จ้ะมิสอยู่ตรงนี้
เมื่อคืนนอนกันกี่โมงอะ
นั่น
นอน
แล้วอยู่เหรอ
แหละสิ
ดึกกันไหม
นั่นแหละอยู่
อ๋อ ละ หนูหาเขาว่าอะไรรู้ไหม
สี่ทุ่ม
Y O U ใหญ่
สุดยอดครับเด็กอนามัย
เราไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนก็มา
จริงเราเราไม่ได้นอนจริงๆเราต้องตื่นตีสี่
มีใครมีอะไรอยากถามผมไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ อะ
อ๋อไอ้เราก็เสยขึ้นอย่างเดียวเลย
ภาษาครับอย่างแรกเลย <laughs> ความแตกต่างของตลาด
ก็ใช่แหละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมอะไม่รู้ผมผมรู้สึกว่าตลาดปลาเป็นช่วงที่เราควรจะไปช่วงแบบเช้าเช้าแต่ผมไปมันคือมันเป็นช่วงที่ตลาดแบบเริ่มวายแล้วครับ
วายแล้ว
ถามว่ามันมีความต่างไหมสำหรับผมผมว่ามันต่างแหละเพราะในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่อรสชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยของสองที่มันก็จะอร่อยไม่เหมือนกันใช้คำนี้ดีกว่าครับ
อาหารไต้หวันดีไหมคะ
อาหารไต้หวันดีไหมผม ผมชอบนะผมกิน ก็หลายๆอย่างครับที่เดินตอนตอนตรงที่เป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็ ตะลอนกินทัวร์กินเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้นักดนตรีของผมด้วยครับผม เดี๋ยวไว้เราจะมาแนะนำตัวกันอีกทีนะฮะ
คือการ์ดมันเหมือนไม่มีด้วยนะ
นี่ดิ
เออมัน
ครับ
มันมันไม่ได้ด้วยนะ
มันเป็นไม่ได้หรอ
เออ
พี่หนิงมีกล้องพี่หนิงไหม
มีมี
แต่เรามีอย่างอื่นให้แทน
ไม่ไม่พี่หนิงมี
พี่เอาการ์ดพี่ให้ก็ได้
เออเออเอาของพี่หนิงใส่ก็ได้
ฮะ ไม่ คุยกันได้นะทุกคนถามได้นะสบายๆเลยครับ มีของกินอะไรที่อยากแนะนำไหมที่ไปที่นู่นเหรอครับ
ผัดกะเพรา
ต้องกินให้ได้ถ้าไป
ผัดกะเพรา
ชานมไหม เราจะกินแมวไม่ได้นะ
ผมว่าน่าจะเป็นบะหมี่ครับสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะบะหมี่อาจงอะครับผม
อืม
แล้วตอนแรกผมไม่รู้ว่าไอ้กรุบกรุบข้างในอ่ะมันคือไส้หมู
ไส้
<laughs> ผมไปกินไส้หมูผมไม่รู้แล้วก็เรียบร้อยโอ้ยอร่อยอร่อยเลยหมดอร่อยดีอร่อยดีกรุบกรุบ
ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าไม่รู้
ไม่รู้ก็คือไม่รู้
ไม่รู้คือ
กรุบกรุบ
รู้แล้วกินอีกไหม
อย่างนี้อิสลามกินไม่ได้เนี่ย
ก็ก็กินอีกได้นะใช่ถ้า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 เป็นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบะหมี่ครับ
อย่างนี้อิสลามก็กินไม่ได้
น่าน่าจะมั้ง
อุ้ยยากนะยากไหมอ่ะผมไม่รู้เลย
เออค่ะไม่ไม่ได้ดูคลิปแบบว่าที่แบบบาร์เทอร์เข้าครัวมานานแล้วเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับผมน่าจะชอบผมน่าจะชอบคุยคุยกันได้เลยนะคุยกันได้เลยนะอยากคุยกับทุกคนนะ
อยากเห็นบาร์เทอร์เข้าครัวอีกอ่ะ
อยากเห็นบราเธอร์เข้าครัวอีกโอ้โหครบครบเหรอคิวอยู่อังกฤษแล้วดิ
เออรีวิวของเอ๊ะเล่าเล่าเรื่องน้องคีสให้ฟังหน่อย
เจ๊เค้กอะเจ๊เค้กอะ
เล่าเรื่องน้องคีให้ฟังหน่อยหลายๆคนอาจจะรู้หมดแล้วแล้วเนาะว่าตอนนี้ผมมีหลานนะครับมีหลานชายนะครับผมหลานชายคนแรกก็ตอนนี้น่าจะเจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเจ็ดแปดเดือนแล้วครับเริ่มอ้อแอเริ่มอ้ออะอะไรอย่างนี้แล้วครับยังไม่คลาน
โอ
ไม่ทาน้ช้า
กำลังแบบฝึกแบบ
อ๋อ
เงื้อตัว
เขาเรียกว่ายังไงนะตั้ง
ยกตัว
ตั้งไข่ตั้งตัว
ตั้งไข่มันไม่ได้แบบว่ายืนเหรอตั้งคอ
อ่าฝึกฝึกชูคอ
ข้างหลังข้างหลัง
แปลกๆฝึกชูคอแปลกๆเลย
ใช่ครับแล้วก็ ยังครับยังไม่เจอยังไม่เจอ
ไม่น่าจะให้เล่นนะของเข้าคนอื่น
ยัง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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปูน
น้องเดี่ยวเลี้ยง
น้องปูนช่วยเลี้ยงหน่อย
แต่แต่แต่แปลกมากเลยนะพอน้องคีดมาเดี่ยวกับดุนเขาจะรู้งานเลยอะเขาจะแบบ
เขาฉลาด
เขาจะรู้ว่าอ๋อ
เสียแล้ว
ทำได้แค่นี้อันนี้ทำไม่ได้นะ
มันไม่
ไม่งั้นเป็นหมาวัดเลยนะ
โหโหดจังโหโหมันหมาวัดเลยนะ
รู้ตัวดีแง้มน้องนี่โดนเลยนะ
ได้ไปช่วยเลี้ยงน้องบ้างไหมคะ
ไปครับไปเรื่อยๆครับผม
พี่สาวเก้าอี้เอาไหมคะเอาเก้าอี้เอาไหม
อ่ะ อ๋อเก้าอี้ออกออกออกก็ได้ครับ
นี่จับคนมาสายแล้วล่ะ
โต๊ะหน้ามีอะไรคุยกับผมไหมครับ คุยกันได้นะ โต๊ะโต๊ะหลังด้วย โต๊ะนู้นด้วย
นักดนตรีเราออแบ็กหมดเลย
ด้านนู้น
ขาวมากเลยค่ะพี่
อืม กีตาร์ตอนสวยมากเลยอะ
อะไรนะ วาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวไหนกันไหมครับ
นอน
นอนอยู่บ้าน
เราเพิ่งไปปอดช่องมาเมื่อเช้า
ทำงานค่ะวาเลนไทน์
ทำงาน
ทำงานค่ะ
อะไรนะครับ ทำงานเหรอคะ เออเข้าใจเลย
ไม่มีตังค่ะ
โทษช่วยช่วยจับตรงเนี้ย
ไม่มีตังค่ะ
อ่ะอ่ะ
คุยกันได้นะยังยังยังยืนยันคำเดิมนะว่าคุยกันได้นะ
ได้ไหม
หลายเพลงครับ
ช็อต feel มาก
แอบดูกันบ้านน่ะ
โอ้ คุณครูวางเฉลยไว้ขนาดเนี้ยค่ะ พี่ปุ้ยนำหนูไม่เกี่ยว
อย่านะ
<laughs>